อี พี สอง บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสาลตนะตะยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะทลนิทลนีอุทธิอุทธีนะทินะทีชยะชยะคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพระโนรชีชยะชยะคัมภีระโสมภีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตกาลีชยะชยะทุนนิมิตาโลคีชยะชยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชยะชยะวรุณมุขสัตตราชยะชยะจำปาทินาคะกุละคันถกชยะชยะคัจฉคนนะตุรงสุกะละภุชงสีหพยัคฆคีปาชยะชยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยะชยะธรณีสันตินสทาชยะชยะมังกราชรัญญาภวเคชยะชยะวรุณยักเขชยะชยะรักขเสสุรภุชเตชาชยะชยะพรหมเมนทคณาชยะชยะราชาธิราชสัจชัยชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชยะชยะพรหมาสุรโคชยะชยะนาโควิรุฬหโกวิรูปโขจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวลุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมโลทะตะลัทธโกอัฏฐาลัสสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยะลัมโมภวันตุเตชยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะสุติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยะมังคะลังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมลัสสะจัปปปิมโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาพัมพะพระมะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมลัสสะจัปปปิมโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิ ตาชยตถาอิทะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอยังมาลสะจะปะปิมัตโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอยังมาลสะจะปะปิมัตโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนะคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอยังมาลสะจะปะปิมัตโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณา มเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมัตโตอยังมลัสสะจะปะปิมัตโตปลาชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสพมะคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยหุหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสิเสปทวิโมคคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนักตังสุมังคลังสุปภตังสุหุทิตังสุนะสุขโนสุมุตหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกมังวาจากมังปทักขินังปทักขินังมโนกมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุฬหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอ ธิคตาทิคายุกาสทาหุนตุสุขิตาหุนตุสัพพทาละขันตุสัพพสัตตานังละขันตุสินะชะสาสนังยากาจิปัตตทานาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนละทายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสังวัสสาวลาหกาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเลนตุจัสสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตะวเนอนาก ปินทิกัสสะ อาราเมตัตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ พระทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมนตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภชติอุตตานีกโรติสพเพสังขารานิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติ ปัฏฐเปติวิวรติ วิภชติ อุตตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนันวาคะเมยะ นัปปติกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัง ยะถาติตัมปะหินันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้นพรุ่งนี้ นะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตัง ตังเวพเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจเวคขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ขันปัจจจากวิญญาณ ชุนโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจากนอนทับปะทวิง ซึ่งแผ่นดินกลิงขลังอีวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตทังหาประโยชน์มิได้อนิจจังวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามลันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะลิสะเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย แต่เทวหังมลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสายโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิพะเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาหุนตุ สุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุ สพเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุ สพเพอายาติกาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุ สพเพปิสาสพเพมัคยัคขาสพเพเปตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุ สพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุ สพเพนักขัตตาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุ สพเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจจันตุ สพเพสามะตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา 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 ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสีนี ทุเรคะเลพุทธิคะเลตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา สุทิงกโลนเตทะวิหารมันทะเล เทระจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สลามิกาธนปฏิอุปาสกา คมาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขายัง ทัตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลา สังโฆหุนตุสัมมาโควะอัตถายะจะหิตายะจะอเมรคตุสัทธโม สเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาหุนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกะเลเทโวปวัตตุ พุทธิภาวายะสัตตานังสมิทางเนตุเมทะเนง มาตาปิตาจะอัตละชังนิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขาพยปตตาจะนิพยาสุขปตตาจะนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทางสเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหุนตุขจันตุเทวตาคตา สุมังคละคาถา หุตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุถีหุนตุนิรันตลังหุตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสุถีหุนตุนิรันตลังหุตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังขานุภาเวนะสุถีหุนตุนิรันตลัง สเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโสสเพพุทธาพลปตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีอีก ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ